สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นติชมกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะการงานในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนี่ยดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานยังคงพักองศาเดินโคจรถอยหลังทำให้เรื่องงานเกิดความล่าช้ามีการคลาดเคลื่อนเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องอดทนเกี่ยวกับเรื่องงานมากสักหน่อยค่ะ แต่ก็ถึงอย่างไรก็ยังดีกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่าดาวมฤตยูได้โคจรออกจากเรือนลัคนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ดวงชะตาฟ้าเปิดอย่างแท้จริงไม่มีอะไรมากดทับดวงชะตาคุณอีกต่อไปและดาวพระเสาร์ยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบ สามสิบ ปีส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงความสำเร็จหากชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยทำดีๆมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้แก่ตัวเองได้เลยแต่ด้วยความที่ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานยังคงเดินถอยหลังก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องแบกรับภาระอยู่บ้าง และในช่วงวันที่ แปด สิงหาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเนี่ยดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนคู่ครองจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพพันธุ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานในที่ทำงานมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายมีโอกาสเสียความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องงานได้หรืออาจจะได้รับคำสั่งที่ไม่ค่อยถูกใจมากนัก นอกจากนี้ยังรวมถึงคนรักคู่ครองมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการทำงานมักทำให้เสียความรู้สึกได้ง่ายโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของงานเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของผู้ใหญ่แล้วก็หุ้นส่วนในที่ทำงาน ส่วนใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีมากนักนะคะแต่ก็ลองไปสมัครงานในสถานที่เก่าๆงานเก่าๆที่เคยทำดูเพราะดาวพระเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยมีโอกาสจะได้กลับไปทำอะไรเดิมๆที่เราเคยทำที่เราถนัดก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวมฤตยูได้โคจรมาทับเรือนการเงินตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้การเงินเนี่ยมีเกณฑ์เสียหายได้ง่ายและดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินช่วงของวันที่แปดสิงหาคม จะโคจรไปอยู่ที่เรือนภพพันธุเล็งกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายเรื่องงานมีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงเรื่องสถานที่พักอาศัยหรือที่ทำงานและหากเป็นไปได้ให้งดลงทุนทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะอาจจะเสียหายในเรื่องเงินไปกับการทำงานได้ง่ายแต่หากสิ่งใดที่เราลงทุนเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยสิ่งนั้นยังสามารถทำได้ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าจะลงทุนอะไรใหม่ๆยังไม่ใช่ช่วงเกณฑ์ที่ดียังไม่แนะนำนะคะ ส่วนดาวพระราหูเจ้าเรือนโชคลาภยังทับเรือนลัคนาราศีเมษส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ยังถือว่ามีโอกาสได้โชคอยู่บ้างโดยเฉพาะต้นเดือนสิงหาเนี่ยดาวพระราหูอยู่กับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวเป็นคู่ธาตุลมส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการเป็นคู่ธาตุมักได้เงินมาแบบง่ายๆหรือใครที่ทำเกี่ยวกับเล่นหุ้นลงทุนอาชีพที่ดูเหมือนจับต้องไม่ได้ งานต่างประเทศงานออนไลน์จะมีเกณฑ์ดีแต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินหลักเนี่ยไปเล็งกับดาวพระเสาร์เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายและยังคงมีรอยรั่วอยู่และหลังจากวันที่เก้าสิงหาคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวจะมาทับเรือนการเงินช่วงนี้จะทำให้วาสนาการเงินค่อนข้างโดดเด่นทำอะไรจะสำเร็จได้ง่ายสิ่งที่หวังตั้งใจจะสำเร็จได้ และถ้าเกิดทำดีๆช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสปลดหนี้ปลดสินเป็นช่วงที่ดวงวาสนาการเงินขาขึ้นมีเรื่องให้สบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนคนรักคู่ครองยังคงอยู่ที่เรือนภพพันธุสำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจได้แต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นคือความรักมักมากับเรื่องร้อนๆเรื่องเสียหายเพราะดาวพระศุกร์เจอดาวพระเสาร์เล็งคู่นี้เป็นคู่พลัดพรากเป็นดาวที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักทำให้ความรักอาจจะไม่สำเร็จสมหวังเท่าที่ควรโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาทะเลาะกันถึงขั้นเลิกลาได้เลยส่วนคนที่โสดเลยเนี่ยช่วงนี้ระมัดระวังจะกลายเป็นมือที่สามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ความรักยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีคนโสดแนะนำเลยค่ะอาจจะเป็นช่วงเดือนหน้ามีคนเข้ามามีเกณฑ์มีคนที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนและคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วต้องประคับประคองถนอมน้ำใจกันให้นึกถึงวันดีๆที่มีให้กันจะสามารถก้าวข้ามก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมขลาพยากรณ์ด้วยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ